สวัสดีค่ะ เรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูเล็ก ครูคณิตไม่คิดนอกใจ
Wow.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ episode ที่ 4 นะคะ เรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะคะ อย่าประมาทการ์ดอย่าตกเป็นอันขาดนะคะนักเรียนค่ะ วันนี้เราก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม ให้นักเรียนทุกคนนะคะพิจารณารูปสามเหลี่ยม ABC นะคะและรูปสามเหลี่ยม DEF นะคะ นี่ นะคะ มาดูมันมีมุมนะคะก็คือมุม BAC นะคะ จะสมในกับมุม EDF นะคะ และมุม ABC นะคะจะสมในกับมุม DEF นะคะ อีกมุมหนึ่งค่ะนักเรียนก็คือมุม ACB นะคะสมในกับมุม DFE นะคะ สำหรับด้านนะคะก็จะมีด้านที่สมในกัน3คู่ก็คือด้าน AB จะสมในกับด้าน DE นะคะ และด้าน BC นะคะนักเรียนจะสมในกับด้าน EF นะคะ EF นี้นะอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน AC สมในกับด้าน DF นะคะ ท่านนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าการเรียกชื่อมุมเนี่ย เรียกชื่อของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ABC นะคะแล้วก็ DEF นะนักเรียนสังเกตด้วยนะคะ แล้วก็มาสังเกตดู มุมและด้านคู่ที่สมในกัน เราจะเห็นว่า ถ้ามีมุมและด้านคู่ที่สมในกันแล้วเนี่ยมันจะมีผลทำให้ มุมที่สมในกันเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันดังนั้นจะได้ว่ามุม BAC และมุม EDF เนี่ยมีขนาดเท่ากันนะคะ และมุม ABC ก็จะเท่ากับมุม DEF นะคะอีกมุมหนึ่งค่ะจะมีมุม ACB สมในกับมุม DFE นั่นเอง เพราะฉะนั้นมุมที่สมในกันเนี่ยเมื่อมันมี มันเท่ากันแล้วเนี่ยด้านที่สมในกันก็จะเท่ากันด้วยนะคะนักเรียนในที่นี้นะคะด้าน AB ก็จะมีความยาวเท่ากับด้าน EF นะคะนักเรียนถ้าเราเขียนความยาวนักเรียนสังเกตด้วยนะจะไม่มีสัญลักษณ์อะไรอยู่ด้านบนนะซึ่งนักเรียนมักจะเขียนผิดนะคะให้สังเกตไปด้วยนะคะ ด้าน BC จะยาวเท่ากับด้าน EF และด้าน AC ยาวเท่ากับ DF นั่นเองนะคะ คราวนี้เราลองมาดู นะคะก็จะสรุปได้ว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปใดนะคะ เท่ากันทุกประการแล้วด้านคู่ที่สมในกันและมุมที่ สมในกันเนี่ย นะของรูปสามเหลี่ยมนั้นจะมีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆนั่นเองนะคะจะสรุปได้แบบนี้นะคะ คราวนี้นักเรียนเราลองมาพิจารณาดูตะกี้ครูชี้ให้นักเรียนเห็นแล้วนะคะว่าการเขียนชื่อของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะในที่นี้คือ A B C และ D E F เนี่ยนะคะนักเรียน เราก็ จะได้ว่า ถ้ามันมีด้านและมุมคู่ที่สมในกันแบบนี้นะคะ ความยาวของมันก็จะ เท่ากันแล้วนะมันก็จะมีผลทำให้สามเหลี่ยมสองรูปนี้คือสามเหลี่ยม ABC เนี่ยจะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF นะคะจากสไลด์ที่ผ่านมานะนักเรียนจะเห็นว่ามีมุมคู่ที่สมในกันเนี่ย3คู่ด้านที่สมในกันเนี่ย3คู่นะก็จะมีผลทำให้สามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการ คราวนี้ มาดูว่า ถ้ามันเท่ากันทุกประการแล้วเนี่ย นะคะ การเรียกชื่อ นะคะนักเรียน รูปสามเหลี่ยม ABC และรูปสามเหลี่ยม DEF เราจะเห็นว่าจุด นะจุดตรงมุม A เนี่ยและมุม D เนี่ยนะจะเป็นจุดที่สมในกันนะ A กับ D เนี่ยหรือว่ามุม A กับมุม D เนี่ยจะสมในกันเห็นไหมคะ มุม B เพราะฉะนั้นถ้าเรียกไปตามนี้เราก็จะได้ว่ามุม B ก็สมในกับมุม E นั่นเองและมุม C ก็สมในกับมุม F นั่นเองนะคะดังนั้นการเรียกชื่อเนี่ยนักเรียนต้องเรียกชื่อของสามเหลี่ยม ไปจากจุดที่สมในกันนะไล่ตามลำดับไป คราวนี้ถ้าจากรูปนี้ถ้านักเรียนไม่เรียกสามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม DEF เนี่ยถ้านักเรียนมาเขียนเป็นสามเหลี่ยม BCA เนี่ย BCA นักเรียนก็ต้องไล่จากจุดที่มันสมในกันดังนั้น รูปสามเหลี่ยมข้างนี้ก็จะเป็นอะไรคะ E F D นั่นเองนะ แต่ตามหลักสากลแล้วนะเราก็จะเรียก <coughs> ไล่ไปตามตัวอักษรนั่นเองนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพอเข้าใจไหมคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างที่1กำหนดรูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันทุกประการกำหนดมาแล้วนะคะว่าเท่ากันทุกประการจงเขียนด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันค่ะ นะคะ จากรูปนี้ครูแบ่งเป็นชัดเจนเลยนะรูปสีเขียวกับรูปสีเหลืองนะคะดังนั้นในรูปนี้ก็จะมีรูปอะไรคะสามเหลี่ยม PQR กับสามเหลี่ยมอะไรคะ PSR อย่างเงี้ยนะคะมุมคู่ที่สมในกันบอกมุมแรกเลยก็คือมุมถ้าครูบอกว่ามุม PRQ ดังนั้นอีกมุมหนึ่งที่จะสมในกันเราก็ต้องเรียงลำดับจากจุดที่สมในกันไปก็คือ PRS นั่นเองนะจะสมในกับ PRS นะคะอีกมุมหนึ่งค่ะคือมุม PQR ก็จะสมในกับมุม PSR นะคะเหลืออีกมุมหนึ่งค่ะคือมุม QPR ก็จะสมในกับมุม SPR นะคะมาดูด้านที่สมในกันนักเรียนตอบไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะนักเรียนคือด้านอะไรคะครูขึ้นให้ก่อนนะคะถ้าครูบอกว่าด้าน โอ้มันดันขึ้นพร้อมกันเลยไม่เป็นไรค่ะด้าน RQ นะคะสมในกับด้าน RS นะคะอันนี้คู่ที่1เลยนะคะต่อไปด้าน QP นะคะสมในกับ ด้าน SP นะคะอีกด้านหนึ่งนะคะคือด้าน PR สมในกับด้าน PR นะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูป มีมุม ที่สมในกัน3คู่ นะมุมต่อมุมนะก็คือคู่ใครคู่มันแล้วก็มีด้านที่สมในกันนะ3คู่ นะคู่ใครของมันเราก็จะสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมันเท่ากันทุกประการนะคะเพราะฉะนั้นจากรูปนี้สามเหลี่ยม PQR จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม PSR นั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาต่อใน ตัวอย่างต่อไปเลยครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้คล่องแล้วล่ะเรามาดูตัวอย่างต่อไปกำหนดเหมือนเดิมเลยสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการดังรูปนะคะจงเขียนด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันนะคะนักเรียนลองคิดตามแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าในที่นี้มีรูปสามเหลี่ยมนะก็คือ นี่ ครูแบ่งสีชัดเจนเลยนะคะ มาตอบ คู่แรกเลยค่ะ มุม MPO ครูขึ้นด้วย MPO M มันสมในจุด M เนี่ยสมในกับจุดอะไรนะจุด N ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น NPO นะคะแหม Shopee ดังขึ้นมาเลยนะคะนักเรียนแต่ครูไม่ได้ซื้ออะไรนะคะนักเรียน <laughs> โอเคต่อไปมุม MOP นะคะก็ต้องสมในกับมุม NOP นั่นเองนะคะและอีกมุมหนึ่งมุมคู่สุดท้ายก็คือมุมอะไรคะมุม OMP ก็สมในกับมุม ONP นะคะ ต่อไปด้านค่ะด้านที่สมในกันก็คือ PO นะสมในกับ PO แบบนี้มันไปทำนองเดียวกันนะเราเรียก นี่เลยนะก็ PO สมในกับ PO นะคะแล้วก็ด้าน OM สมในกับ ON นะคะอีกคู่หนึ่งก็คือด้าน MP สมในกับด้าน NP ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปใดมีมุมที่สมในกัน3คู่นะคะและมีด้านที่สมในกัน3คู่แบบนี้นะนักเรียนสามารถสรุปได้เลยว่า มันเท่ากันทุกประการนะดังนั้นสามเหลี่ยม MOP จึงเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NOP นั่นเองนะคะนักเรียนสังเกตด้วยนะคะครูจะเรียกชื่อตามลำดับจุดที่สมในกันไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่3ค่ะ นะนักเรียนเริ่มคล่องแล้ว นะคะเพราะเราเห็นมา2ตัวอย่างแล้ว เริ่มเลยครูก็จะเร็วหน่อยนะอันนี้มุมคู่ที่สมในกันเริ่มจาก A X O A X O ดังนั้นนักเรียนว่าจุด A เนี่ยจะสมในกับจุดอะไรคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนครูคิดว่านักเรียนต้องตอบถูกต้องนะคะก็คือ A ต้องสมในกับจุด N เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สมในกับนะมุม AXO จะสมในกับมุม NYO นั่นเองนะคะต่อไป มุม OAX นะก็จะสมในกับมุม ONY นะคะและอีกมุมหนึ่งก็คือมุม AOX นะคะก็จะสมในกับมุม NOY นั่นเองนะคะต่อไปค่ะด้านคู่ที่สมในกันค่ะXA สมในกับอะไรคะ YN นะคะ และด้าน AO สมในกับอะไรคะ NO นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะด้าน OX นะ OX สมในกับด้านอะไรคะ OY นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม XOA เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม YNO นั่นเองนะคะผ่านไป3ตัวอย่างแล้วนะคะ3ตัวอย่างนี้จะเป็นการ ฝึกให้นักเรียน ดูว่า รูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยถ้ามันเท่ากันทุกประการเนี่ย จะมีมุมที่สมในกัน3คู่และด้านที่สมในกัน3คู่เราสามารถสรุปได้ทันทีว่ามันเท่ากันทุกประการนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่4ค่ะ อันนี้จะต่างจากตัวอย่างที่1กับตัวอย่างที่1 2 3นะจะแตกต่างกันละ อันนี้กำหนดให้สามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการแล้วค่ะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม EDF บอกว่าจงเขียนด้านคู่ที่ยาวเท่ากันและมุมคู่ที่ยาวเท่ากัน จะแตกต่างกันแล้วนะอันนี้กำหนดมาแล้วนะว่าเท่ากันทุกประการ นะคะมาดูรูปเลย ถ้า การเรียกชื่อนั้นเรียกชื่อถูกต้องตามหลักการที่ครูบอกนักเรียนไปว่าจุดที่สมในกันเนี่ย อาจจะ เรียกตามลำดับเพราะฉะนั้นจุด A จะสมในกับจุด E ถูกไหมคะนักเรียนและจุด B จะสมในกับจุด D จุด C ก็จะสมในกับจุด F เพราะฉะนั้นจากที่โจทย์กำหนดว่าสามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม EDF เราสามารถบอกได้เลยค่ะดูจากชื่อรูปสามเหลี่ยมก็สามารถบอกด้านและมุมคู่ที่เท่ากันได้เลยค่ะ1มาดูมุมที่เท่ากันนะคะก็จะได้ว่ามุม B A C เท่ากับมุม D E F นั่นเองนะคะต่อไป มุม A B C ก็จะเท่ากับมุม E D F เห็นไหมฮะ เราจะเรียกตามจุดที่สมในกันไปนะคะต่อไปอีกมุมหนึ่งค่ะนักเรียนคือมุม A C B ก็จะเท่ากับ E F D นั่นเองเห็นไหมคะ เราดูจากชื่อก็รู้แล้วว่ามีมุมคู่ใดที่มัน อยาก มีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะด้านค่ะด้านก็จะเป็นด้าน AB เท่ากับด้าน ED ใช่ไหมคะBC ก็จะเท่ากับด้าน DF นะคะ แล้วก็ความยาวด้าน AC ก็จะเท่ากับด้าน EF นั่นเองนะคะ เป็นไงคะนักเรียนเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่4เนี่ยเราจะเห็นว่า โจทย์กำหนดมาแล้วว่า สามเหลี่ยมสองรูปนั้นมันเท่ากันทุกประการ เราสามารถบอก ว่ามีมุมใดบ้างที่มีขนาดเท่ากันและด้านใดบ้างที่มีความยาวเท่ากันนะ ต่อไปดูตัวอย่างที่5ค่ะอันนี้เลย เริ่มบอกขนาดแล้วนะคะ นักเรียนดูจากชื่อนะถ้าชื่อของรูปสามเหลี่ยม เขียนถูกต้องนะตามหลักการก็คือจุดที่สมในกันนะคะ บอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม ABC นะคะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF นั่นหมายความว่าจุด A จะสมในกับจุด D จุด B สมในกับจุด E และจุด C จะสมในกับจุด F นะคะ จงหาขนาดของ มุม ABC และมุม DEF คราวนี้จากโจทย์นะคะนักเรียนมาดูเลยนะคะ สามเหลี่ยม ABC เนี่ยเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF แล้วนะคะ ดังนั้นนะเราจะได้ว่า มุม BAC เนี่ย BAC นะก็จะเท่ากับมุม EDF แต่มุม EDF เนี่ยโจทย์เขากำหนดว่ามีขนาดเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ80 องศานะคะดังนั้นมุม BAC ก็ต้อง80 องศาด้วยเนี่ยมุม BAC ก็จะเท่ากับ80 องศาตรงนี้ได้แล้วนะคะ เราก็ได้คำตอบ อันนี้แล้วว่ามุม B มุม ขอโทษนะคะเราจะได้ว่ามุม BAC ได้80 องศานะคะ คราวนี้โจทย์ให้หามุม ABC ใช่ไหมคะ ABC ABC คราวนี้สามเหลี่ยมนะมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะรวมกันได้180 องศานักเรียน นะคะ ดังนั้นมุม ABC เนี่ยมันก็จะเท่ากับอะไรคะ จะเท่ากับ180ลบด้วยขนาดของมุมที่เราทราบก็คือมุม BAC นะคะแล้วก็มุม ACB นะก็ลบออกดังนั้นเราก็จะทราบว่ามุม ABC ได้ มีขนาดเท่ากับ30 องศา ตอบคำตอบแรกได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ได้30ต่อไปโจทย์ถามว่า มุม ABC เราได้คำตอบแล้วต่อไปมุม DFE DFE นะคะ ก็จะมาหามุมนี้ คราวนี้มุม DFE เนี่ย นะคะก็จะเท่ากับ มุม ACB ACB นะคะ จะ เราจะได้ว่ามุม DFE เนี่ยเท่ากับมุม ACB แต่ ACB มันเท่ากับ70องศานะคะดังนั้น มุม DFE ก็ต้องเท่ากับ70องศาด้วยนะคะ มุม DFE ก็ต้องเท่ากับ70องศาก็จะเป็นคำตอบแล้วนะคะก็สรุปนะคะ ตอบมุม ABC เท่ากับ30องศามุม DFE ก็เท่ากับ70องศานะคะนักเรียนเขียนสรุปตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ พอเข้าใจแล้วหรือยังคะ ค่ะต่อมามาดูตัวอย่างที่ 6 นะคะเป็นตัวอย่างสุดท้าย ในตอนนี้แล้วนะคะก็คือ จากรูปกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC เนี่ยเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF นะคะและกำหนดให้มุม BAC นะ BAC เนี่ยบวกกับมุม ACB เนี่ยเท่ากับ120องศา โจทย์ถามว่าจงหาขนาดของมุม ABC นะ ABC คือมุมนี้นะคะ กับ มุม DFE นั่นเองนะคะจาก รูปนะคะ สามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF นักเรียนดูนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่ามุม C กับมุม F เนี่ยมันจะต้องมีขนาดเท่ากันดังนั้นมุม C มีขนาด20องศามุม F ก็ต้อง20องศานะก็จะได้ว่ามุม DFE เท่ากับ20องศานั่นเองนะคะ ต่อไป เราจะมาหาว่ามุม ABC เนี่ยตามที่โจทย์ถามเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่นะคะ มุม ABC ก็จะเท่ากับเรารู้ว่าขนาดของมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้180องศาดังนั้นก็จะเท่ากับ180องศาลบด้วยมุม BAC ลบด้วยมุม ACB แต่คราวนี้โจทย์กำหนดว่ามุม BAC บวกกับมุม ACB เนี่ยเท่ากับ120องศา เรารู้ว่ามุม ACB เท่ากับ20องศานะแทนค่าไป เราก็จะหามุม BAC ได้100องศานั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะเอา100ตรงนี้มาแทนตรงนี้นะคะดังนั้นก็จะได้ว่ามุม ABC ก็จะเท่ากับ180องศาลบ120องศาลบ20องศานะก็จะได้เท่ากับ60องศานั่นเองนะคะดังนั้นเราได้คำตอบนี้แล้วค่ะว่ามุม ABC เท่ากับ60องศา ต่อไปเราจะมาหามุม DFE นะคะ DFE เราก็ได้ละ20องศาได้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วดังนั้นเราสรุปได้เลยค่ะนักเรียนก็ตอบมุม ABC เท่ากับ เราก็จะได้ว่ามุม BAC เท่ากับ 100 องศานะคะเราก็จะเอามาแทนค่าในสมการนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า180ลบ100 องศาลบ20 องศาก็จะได้60 องศา ดังนั้นเราก็จะได้ขนาดของมุม ABC เท่ากับ60 องศาและมุม DFE เราได้อยู่แล้ว คือ20 องศานะคะนักเรียนก็มาสรุปกันเลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับหัวข้อ ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะ เราก็จะสรุปได้ว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ เท่ากันทุกประการนะคะ ก็มีมุมที่ เท่ากัน3คู่แล้วก็ด้านเท่ากัน3คู่นะคะ แล้วก็ มุมคู่ที่สมในกันก็จะมีขนาดเท่ากันด้านที่ สมในกันก็จะมีความยาวเท่ากันนะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ เป็นไงบ้างนะก็พอเข้าใจนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถ รีรันดูได้หลายๆรอบเลยค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูก็ขอ จบ episode ที่ 4 เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียน
แล้วกลับมาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูเล็กกันได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ก่อนไปฝากติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ